วันนี้นะคะได้ผักจากพี่คนไทยที่อยู่ในเมืองเดียวกันค่ะ ผักได้มาเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมในคลิปนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ได้มาได้ยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน นุ้ยเดวิสนะคะ กล้องอาจจะสูงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนุ้ยปรับ ให้มันลงมา สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็มี ผักนะคะ จะมานำเสนอนะคะ เนื่องด้วยวันนี้นุ้ยออกไปวิ่งออกกำลังกายมานะคะ แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้นะคะ พี่สุกับพี่ยิ้มนะคะ บอกว่าให้ไปรับผักนะคะ ที่บ้านพี่ยิ้มนะคะ เพราะว่าพี่สุอะค่ะ เขาเก็บผัก แล้วก็ฝากมาให้พี่ยิ้มนะคะ เอามาให้นุ้ย นุ้ยก็เลยวิ่งเสร็จออกกำลังกายเสร็จก็แวะไปบ้านพี่เขามา เดี๋ยวมาดูผักกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถุงบักใหญ่เลยนะคะ นี่ มาค่ะ นี่ก็เป็น โหระพานะคะ โหระพานี้ต้องคัดเอานะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มบอกว่ามันจะมีตัวเมล็ดตัว ที่มันออกดอกแล้วนะคะ ก็เอาไปโรย ตรงสวนนะคะ โหระพาเดี๋ยวนุ้ยจะทำ แกงเขียวหวานนะคะ เอาไว้โรย ข้างหน้าเพิ่มกลิ่นนะคะ มีอะไรอีก โอ้ยมีถั่วฝักยาวด้วยค่ะ นี่ค่ะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว เดี๋ยวนุ้ยจะมาตำถั่วนะคะ พี่ๆรู้ใจ ดีใจจริงๆ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวสดๆ กรอบๆเลยนะคะ ไม่ได้กินตำถั่วมานานมากแล้วนะคะ เพราะว่า ถั่วเนี่ยถ้าซื้อที่ตลาดเอเชียนนะคะ เขาก็จะเหมือน บางทีมันก็ฝ่อนะคะ บางทีมันก็ลีบ อันนี้เนี่ยสดๆกรอบๆนะคะ ตำถั่วอร่อย จะผัดพริกแกงก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไปผัดพริกแกงนี่นะคะ ใส่กระมังไว้ ถัดมามีอะไรอีก มีพริกนะคะ พริกสดๆ อันนี้สวนพี่สุนะคะ พี่สุเป็นคนไทยที่อยู่เมืองเดียวกันกับนุ้ย พี่เขาปลูกผักเก่งสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือ เดี๋ยวจะทำเป็น ซุปมะเขือนะคะ มะเขือเยอะมาก มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มี ถุงสุดท้าย วันนี้นะคะ ดูกันนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ9โมง 9โมงครึ่งนะคะ ประมาณ9โมงครึ่ง เดี๋ยวก็จะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็น summer ของ ฝั่งอเมริกานะคะ ที่เมืองที่หนูอยู่ที่รัฐเท็กซัสเนี่ยมันก็จะค่อนข้างร้อน ร้อนสุดๆไปเลยนะคะ ก็ประมาณ100กว่าองศานะคะ น้ำเต้าค่ะ อันนี้น้ำเต้าเดี๋ยวนุ้ยจะเอาไป นะคะ ต้มแกงจืดนะคะ แล้วก็เอาไปลวก กินกับน้ำพริกนะคะ อันนี้ ฟักแฟง น้ำเต้า น้ำเต้าได้มา3ลูกนะคะ อันหนึ่ง น่าจะเป็นน้ำพริกอันนี้นะคะ <laughs> น้ำพริกแน่นอน 100% นั่น ไม่ใช่ พีชนะคะ พี่สุทำคล้ายๆแจมนะคะ เอากินกับขนมปังนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทั้งสองคน พี่สุแล้วก็พิมพ์นะคะ ที่ ใจดีกับนุ้ยตลอดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การรีวิวผักที่ได้มาวันนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยนุ้ยอาจจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่า มันมีปฐมนิเทศนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์หน้าก็ต้องเริ่ม on the job training นะคะ ก็เหมือนว่าเริ่มฝึกงานจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 5 วันเนี่ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย นั่งอยู่ในคลาสนะคะ ทั้งวันนะคะ ก็ ทั้งวันเลยฟังผู้บรรยายนะคะ แล้วก็ทำข้อสอบนิดหน่อยนะคะ หลังจากนี้นะคะ สัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือไปหน้างานนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้งาน ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปมากเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าต้องเรียนรู้งานแล้วก็พอถึงบ้านเนี่ยมันก็หมดแรงแล้ว สลบหลับง่ายมากนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเลิกงานเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านมาที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ยมันก็หิวนะคะ เพราะว่านั่งเทรนงานนะคะ แล้วก็หิว ก็ทำกับข้าวเสร็จกินข้าวนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ดูทีวีหรือว่านอนหมดแรงนะคะ แต่ก็จะพยายามลงคลิปนะคะ ให้ดูนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ นุ้ยก็ คิดถึงนะคะ คิดถึงอยากตอบคอมเมนต์อยากพูดคุยนะคะ ก็ ให้กำลังใจนุ้ยแล้วกันเนาะต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะก็ขอให้ มีอะไรที่มันลงตัวกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิป เรื่อยๆนะคะนี่นุ้ยก็ออกไปวิ่งมานี่ หน้าดำหน้าแดงเลยนะคะ วันนี้วิ่งไปประมาณเกือบ40 นาทีนะคะแล้วก็ ทำไมเท้านุ้ยเป็นแดงๆ แล้วก็พยายาม ออกกำลังกาย สร้างความแข็งแรงให้ตัวเองนะคะเพราะว่าต่อไปเนี่ยถ้าทำงานก็ต้องยืนนะคะต้องเคลื่อนไหวเยอะๆนะคะ วันนี้ได้ผักมาเดี๋ยว หาเมนูหากับข้าวกินนะคะเพราะว่าเริ่มหิวแล้วนะคะ <laughs> เริ่มหิวแล้วนะคะเดี๋ยวนุ้ยขอตัวไปทำกับข้าวกันนะคะคิดถึงนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะนุ้ยไปก่อนละสวัสดีค่ะ